สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง Tinz Happy Game นะครับ หรือว่า TikTok ตินรัชตะนะครับผม วันนี้เราจะมา รีตัวนะครับ รีตัวอาชีพนูนะครับ เป็นธนูพาวเด็กนะครับ ธนู2สายนะครับ เล่น AC นะครับ อัตราการโจมตีหรือแม่นยำนะครับผม วันนี้ขั้นแรกเลยสำหรับการรีตัวเอาแบบเริ่มต้นเลยนะสำหรับคนที่เวล 230 พึ่งตันใหม่ๆนะครับผมสิ่งแรกที่ต้องทำคือ 1 เลยนะครับ ไล่ quest NPC ตัวนี้นะครับ NPC แห่ง quest แห่งความสำเร็จนะครับผมจะอยู่หลังตลาดเลยนะครับ ตรงนี้ผมชี้พิกัดให้ดูนะครับ เป็นพิกัดที่ 14/23 นะครับผม ส่วนตัวของผมได้ทำแล้วนะครับผม ตัวนี้คือตัวหลักของผมนะครับ ได้ทำแล้วคือ quest แห่งความสำเร็จมันจะมี3 quest นะครับผม ก็รับ3 quest แล้วก็ไปทำตามที่ quest บอกนะครับ แล้ว quest ที่สำคัญอีก3 quest คือ quest ทดสอบความสามารถนะครับผมอยู่เขตธรณีนะครับผมต้องไปทำ3 quest นั้นด้วยนะครับ ได้แต้ม skill ได้ status ด้วย แล้วก็ quest แหวน220เอ้ย210 sorry นะครับ ขออภัยนะครับ quest 210 แหวน210นะครับ จะได้1วง ตัวนี้นะครับ คือแหวนตัวนี้1วง แล้วอีก1วงคือต้องซื้อห่อมานะครับผม ทีนี้เราเข้าเรื่องของเราเลย เรื่องการรีตัวรี status นะครับ เป็นธนูพาวเด็กนะครับ มา เซิร์ฟนี้จะดีตรงที่ว่า เราไม่ต้อง ไปซื้อ skill นะครับผมสามารถอัพได้เลยนะครับ อัพได้เลย สิ่งที่ต้องมีในการรีตัวนะครับผมคือ 1 เลยต่างหู status นะครับ ตัวนี้จะได้ status แต่ละสาย 20 นะครับผม ต่างหูตัวนี้เอามาจากไหน เอามาจากแม่ค้า พ่อค้าในเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับผม หรือใครที่มีกำลังเติม point เติมเข้าตัวตัวเองก็สามารถกดได้นะครับผมพ่อค้าแม่ค้าจะอยู่ บริเวณท้ายตลาด1นะครับ ช่อง 90 จนถึงช่อง100นะครับผม แล้วก็จะมีช่อง 87 อีกคนหนึ่งนะครับ แม่ค้าตัวจี๊ด สามารถสั่งได้เลยนะครับกับแม่ค้า ราคาจะอยู่ประมาณ 40 กว่าบาทนะครับผม แล้วก็ สิ่งที่สำคัญเลยอย่างที่2คือ สร้อยนะครับสร้อยตัวนี้เอามาจาก NPC ตัวนี้บริเวณท้ายตลาดนะครับ ข้างๆ NPC แห่งความสำเร็จนะครับผม เอามาจาก NPC ตัวนี้นะครับ ร้านค้าสารพัดอย่าง แล้วก็กดเข้าไป นะครับ มันจะขึ้นหน้านี้ แล้วก็มาที่หน้า ประดับ status นะครับผมกดเข้ามาเนี่ยครับสร้อย จะเป็นราคา 200,000 บาทนะครับผม จะเป็นราคา 200,000 200,000 นะครับผม แล้วก็ กดซื้อมาได้เลยตามสายที่เราจะต้องเล่นนะครับผม ส่วนผมเล่นเป็นธนูสายพาวนะครับ ผมก็จะซื้อพาวมา ตัวนี้ผมก็ซื้อพาวมาแล้วนะครับผม ขอพูดเรื่องต่างหูหน่อยนะครับสำหรับคนที่เติม point เข้า เซิร์ฟเวอร์เองนะครับผมเติม point เข้าเซิร์ฟเวอร์เอง ระบบการเติมเงินจะอยู่ทางนี้นะครับผม จะอยู่ตรงทางขวาล่างของจอนะครับกดเข้ามาเห็นไหมครับ ให้ใส่ ID เกมอะไรก็ว่ากันไป ใส่เข้าไปในการเติม point นะครับ พอเราเติมเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็สามารถซื้อ ต่างหู status ได้ในที่กดตัว U นะครับ ที่คีย์บอร์ดเราตัว U แล้วก็ไปที่เครื่องประดับนะครับผม ไปที่เครื่องประดับคลิกมา ต่างหูโกง status จะอยู่ช่องที่2นะครับ บริเวณนี้ ตรงที่เมาส์ผมชี้นะ บริเวณนี้ เราก็ซื้อต่างหูตัวนี้มานะครับแล้ว พอกดมามันจะอยู่ในช่อง B เรานะครับ ช่อง B เรา มันก็จะเป็นกล่องแบบเมื่อกี้นะครับ แล้วก็คลิกขวาเปิดออกมาก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับผม มาเข้าสู่สาระในการรีตัวเลยนะครับผม ผมเรียนสายพาวนะครับ ผมจะรีสายพาวผมจะต้องใส่ต่างหู แล้วก็สร้อยที่เป็นพาวนะครับผม แล้วก็ กด K ขึ้นมา ตัวนี้จะเป็นหน้า skill นะครับผม แล้วก็กด C ขึ้นมา อันนี้จะเป็นหน้า status นะครับผม เว้นไว้ ผมจะเริ่มจากการเรียนสาย sprint ก่อนนะครับ เพราะว่า หนึ่งเลยสาย sprint เขาไม่ต้องการ อัพ status sprint เพิ่มนะครับผม ไม่ต้องการอัพ status sprint เพิ่ม เรามาเริ่มกันเลย skill แรก เราจะเอาแค่ skill buff นะครับ แล้วก็ skill ติดตัวนะครับ skill แรกจะเป็น Shock Wave ขั้น 2 อัพไปเลยครับ ตัวนี้อัพเต็มเลยนะ ไปแบบไวๆเร็วๆเลยนะ อัพไปเลย จบแล้วสาย sprint แค่นี้เอง ง่ายไหม <laughs> ง่ายไหม สาย sprint จะมีแค่นี้นะครับผม ต่อมาผมจะเรียนสายพาว ผมใส่ หูโกง status แล้วก็สร้อยสายพาวแล้วนะครับ แล้วก็เราก็มาดู skill สุดท้ายว่าต้องการ ค่า status เท่าไหร่ ตัวนี้ต้องการอยู่ที่ 483 เราก็อัพไป 483 นะครับผม แล้วก็จะมี ธนูโกงอีกนะครับผม สำหรับคนที่ใช้ ธนูธาตุไม่รุนแรงนะครับ ส่วนคนที่ใช้ธาตุรุนแรงแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้ธนูโกงนะครับ เพราะว่าธาตุรุนแรงมัน บวก status ของ สายพาวนะครับ ไปที่ 7 แล้ว เราไม่จำเป็นต้องใช้นะครับผม เราก็อัพไปเลย ทีนี้เราอัพถึง 483 แล้วนะครับ เราสามารถใส่ธนู ธาตุรุนแรงของเราได้นะครับ ที่เป็นธนูวงพระจันทร์นะครับผม ตัวนี้จะได้ status เพิ่มอีก 7 นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่า skill สุดท้าย เราต้องอัพ status สายพาวขึ้นไปอีกเพื่อให้มันเป็นขั้นสุดยอดนะครับ เพราะว่า 1 เลย status ที่เราอัพมา 483 มันได้แค่ขั้นที่ 1 นะครับผม ต่อมาเราจะมาเริ่มเรียนกันเลยนะครับผม อัพตัวนี้ไปเลย อัพให้เต็มเลยนะครับ 2 skill นี้ เพราะว่ามันจำเป็นนะครับผม เพื่อเอาไปอัพ 2 skill ด้านล่างนะครับ ตัวนี้เป็น skill ตั้งรับนะครับผม ต้องอัพให้เต็มนะครับ สำคัญมากนะครับ skill ตั้งรับ ต่อมา จะเป็น skill นี้ แล้วก็ตัวนี้ เรียงลงมาเลย ตัวนี้จะเรียนขั้น3ตัวนี้จะเรียนขั้น4 Thunder โอเค ตัวนี้เห็นไหมครับ ค่า status ที่ต้องอัพเป็น 492 จะได้ขั้นที่ 2 นะครับผม เราก็คลิกไป ขั้น 3 ขั้น 4 ขั้นที่ 4 จะใช้ 501 คลิกไป 501 ขั้นที่ 5 ไปขั้นที่ 6 จะใช้ 506 ใช้ 506 511 515 520 20โอเค เราได้ตัวนี้แล้วนะครับ ต่อมา skill ของพาว เป็นงูดินกับปลากงล้อนะครับ เราก็ดูว่ามันให้อัพอะไร ตัวนี้อัพปืนมังกรเขียวขั้น2ขั้น2งูดินได้แล้ว งูดินเราใช้หมดนะครับ งูดินกับปลากงล้อเราใช้หมดนะ ส่วน skill นี้ถ้าใครใช้ก็ สามารถอัพเต็มได้นะ ส่วนตัวผมไม่ใช้นะ ผมมาใช้ตัวนี้แทนมังกรเขียว เสร็จแล้วครับสายพาวตัวนี้ เราเสร็จ2สายแล้ว sprint กับพาวแล้ว ต่อไปเป็น skill dex นะครับผม skill dex ผมแจ้งไว้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ต้องการเอา status ไปลงเลือด เอา status ไปลงเลือดด้วยนะครับผม ก็คือจะเล่นเป็น เป็นพาว DEX status เหลือลงเลือดนะครับ สำหรับใครที่จะเล่นสายนั้นนะผมก็จะแนะนำ ว่าให้เอาสร้อยตัวนี้กดขึ้นมาใส่แล้วก็มันจะมีธนูธาตุรุนแรงนะครับของสาย DEX เราต้องเอามาใส่ด้วยนะครับผม สมมุติว่าผม ใส่สมมุตินะผมใส่ธนู DEX ใส่ธนู DEX ที่มันโกง7นะครับผมที่เป็นโกง7อันนี้ผมสมมุตินะ เราก็มาดูว่า skill สุดท้ายของมันใช้อะไรบ้าง skill ของสุดท้ายของมันใช้ DEX 525เราก็อัพไป525อัพไปเลยครับ เราได้อัพ DEX เป็น525แล้วนะครับผมคือเรียน skill สุดท้ายได้นะครับผมเราก็มาไล่ skill เลยว่าต้องใช้อะไรบ้าง skill นี้ skill นี้แล้วก็แดง โอเค skill แบบตั้งรับของ DEX เราก็ต้องเรียนนะครับผมเรียนให้สุดไปเลย โอเค
100% de folga do Brasil. Não importa, ele quer fuder.
ตรงนี้อย่าลืมใส่ธนู DEX ด้วยนะครับธนู DEX กับสร้อย DEX นะครับผม เราก็จะอัพเอาให้มันเป็นขั้นสุดยอดนะครับผม อัพ529 534 539 548 553ค่อยๆกดนะครับผมเดี๋ยวลงผิดเดี๋ยวจะเสียรีใหม่นะครับผม557 562ทีนี้เป็นขั้นสุดท้ายแล้วต่อไป skill ของ DEX ผมจะเรียนเป็น skill ตัวนี้ด้วยนะครับผม skill ธนูกระสุนนะครับเอาไว้ตัด ผมจำเป็นต้องใช้นะครับผมตัวนี้ ผมก็ต้องใช้นะครับผมเรียนไปเลย skill slow โอเค กดไป มาไล่ skill จิปาถะละ แล้วก็ skill นี้นะครับ ปั๊มขึ้น3เป็นตัดนะครับผม ใช้ในยามจำเป็น ที่ขาดไม่ได้เลยที่ผมเรียนพลาดคือ skill ขึงของพาวนะครับผม เราก็เรียนมาเรียบร้อย ต่อไปเป็น skill สุดท้ายนะครับผม ช่องสุดท้าย อันไหนที่เป็นตั้งรับเราเรียนเลยครับ เราเรียนให้หมดเลย skill ตั้งรับคือ skill ที่สำคัญทุกอันของธนูนะครับผม สำคัญทุกอย่างเลยที่เป็นตั้งรับ เราเรียนไปเลยครับ ตัวนี้เป็น skill Light Speed อันนี้คือ skill buff วิ่งเร็วเรานะครับ เราก็ต้องเรียนนะครับผม เพิ่มความเร็วในการวิ่งนะครับ skill ตั้งรับ โอเค เรียนไปเลย skill ว่องไว ว่องไว skill นี้เป็น skill เพิ่มวิ่งเร็วนะครับผม มันจะเป็นแค่ช่วงเวลาระยะหนึ่งสั้นๆ ไม่ระยะเวลา buff ไม่นานมากครับผม ตัวนี้ เอาไว้วิ่งหนี เอาไว้วิ่งใส่ หรือว่าแล้วแต่คนจะใช้ โอเค skill ตั้งรับ เรียนไปเลย skill เงาปีศาจ ตัวนี้เพิ่มป้องกันด้วยนะครับ ตัวนี้ เรียนไปเลย ตั้งรับ ตั้งรับตัวนี้ที่เป็นรูปหัวใจคือได้เลือดนะครับผม เรียนไปเลย โอเค อันนี้คือจบเรียบร้อยครับ skill ธนู2สาย ธนู2สายพาว Dex นะครับ เรียนประมาณนี้นะครับผม ก็ค่อยๆทำตามนะครับผม ค่อยๆกด status ลงนะ ส่วน status ที่เหลือ 54 ตรงเนี้ย สำหรับคนที่จะเอาไปลงเลือด ก็สามารถกดลงเลือดได้เลยครับ จะได้เลือดอยู่ประมาณ100เพิ่มขึ้นมานะครับผม ส่วนตัวผมที่ผมใช้อยู่ ผมจะเอาลง Dex หมดเลยครับ ทำไมผมต้องเอาลง Dex เพราะว่าหนึ่งเลย skill พาวจะได้ยิงผมเบาลงครับผม จะได้ยิงผมเข้าไม่แรงนะครับผม ผมมองว่าลง Dex น่าจะคุ้มกว่าลงเลือดนะครับผมก็เลยว่า ลง Dex หมดเลย เขาเรียกว่าธนูพาวเท Dex ล้วนครับ จม Dex ก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง TikTok ช่อง YouTube แล้วก็เพจด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ช่อง Tinz Happy Game ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ